สวัสดีค่ะพิริยาจันเขียวนักวิชาการเกษตร งานศึกษาและพัฒนาการปลูกพืชศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้นะคะ วันนี้ก็จะมา นำเสนอการเพาะเห็ดฟางในตะกร้านะคะสำหรับท่านใดที่ชอบทานเห็ดฟาง เพราะว่าเห็ดฟางเนี่ยจะมีประโยชน์มากมายมีทั้งโปรตีนวิตามินและธาตุต่างๆ เมื่อเรานำไปประกอบอาหารแล้วนะคะ เราสามารถนำไปทำเป็นอาชีพเสริมให้กับครัวเรือนของเรานะคะ ท่านใดสนใจก็อาจจะจะพาไปดูวิธีและขั้นตอนต่างๆ ในการเพาะเห็ดฟางในตะกร้าค่ะสำหรับขั้นตอนการเพาะเห็ดฟางในตะกร้านะคะ เราก็จะมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการเพาะดังนี้นะคะ อันดับแรกเราก็ต้องเตรียมหัวเชื้อเห็ดฟางก่อน หัวเชื้อเห็ดฟางที่ดีนะคะ ก็จะมีสีขาวนะคะ ก็คือเส้นใยจะเดินเต็มถุงนะไม่มีเชื้อราอื่นปนเปื้อน เช่นราสีเขียวสีดำนะคะอ่ะพอเราได้ หัวเชื้อเห็ดฟางเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมวัสดุต่างๆ ที่ใช้ในการเพาะอย่างเช่นถ้าเรามีวัสดุในท้องถิ่นฟางข้าวนะคะฟางข้าวแห้ง มีต้นกล้วยนะคะหรือจะเป็นก้อนเชื้อเห็ดเก่า แม้กระทั่งเปลือกถั่วเหลือง ซางข้าวโพดนะคะหญ้านะคะเราก็สามารถนำมาเป็นวัสดุในการเพาะเห็ดฟางได้ วัสดุเพาะทุกอย่างที่กล่าวมานะคะ ก็ต้องแห้งให้สนิทก่อน วิธีการที่เราจะนำมาเพาะกรณีฟางข้าวแห้งเราก็นำมาแช่น้ำไว้หนึ่งคืนก่อนถึงจะนำมาเป็นวัสดุในการเพาะเห็ดนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือก้อนเชื้อเก่าของเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมนะคะ หลังจากที่เราเก็บผลผลิตไปหมดแล้ว เราสามารถนำมาเป็นวัสดุในการเพาะเห็ดได้นะคะ นอกเหนือจากวัสดุอุปกรณ์แล้วตะกร้านะคะภาพแรกคือตะกร้าพลาสติกต้องตาห่างนะคะ เพราะเห็ดฟางเนี่ยสามารถเพาะได้ทุกภาคของประเทศไทยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นอกจากจะมีหัวเชื้อแล้ว เราก็ต้องมีอาหารเสริมอย่างเช่น แป้งข้าวเหนียวเพื่อที่กระตุ้นให้เส้นใยเนี้ยเกิดดอกนะคะ เพิ่มผลผลิต แล้วก็มีจะมีรำละเอียดนะคะ เป็นอาหารของเส้นใยเห็ดนะคะอาหารเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็น ต้นกล้วยแล้วก็หั่นนะคะ เป็นทั้งอาหารเสริมแล้วก็สามารถนำมาเป็นวัสดุในการเพาะเห็ดได้นะคะ อย่างเช่นผักตบชวา เป็นวัชพืชชนิดหนึ่งมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วก็สามารถนำมาเป็นวัสดุในการเพาะเห็ดฟางได้นะคะสำหรับขั้นตอนการเพาะเห็ดฟางนะคะ อันดับแรกเราก็จะนำหัวเชื้อเห็ดฟางเนี่ยทำการฉีกย่อยให้ละเอียดก่อนนะคะ ก็ค่อยๆนะคะ ฉีกแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่เส้นใยเห็ดจะได้กระจายทั่วตะกร้านะคะ หลังจากที่ ฉีกย่อยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็จะ เติม อาหารเสริมเพื่อกระตุ้นเส้นใยนะคะเราก็จะใช้แป้งข้าวเหนียว นะคะ หนึ่งกำมือก็คือเท่ากับ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ คลุกเคล้าเข้ากัน จากนั้นเพื่อให้รสชาติของเห็ดฟางมีความหวานกรอบอร่อยนะคะก็จะเป็นรำละเอียดนะคะ สองร้อยกรัมก็คือประมาณสองกำมือนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากที่ เราทำการผสม นะคะอาหารเสริมเข้าไปแล้วนะคะ หนึ่งตะกร้า เราจะสามารถทำได้อยู่ประมาณสี่ชั้นนะคะซึ่งเราก็จะแบ่งนะคะ หัวเชื้อเห็ดแบ่งออกเป็นสี่กองหรือสี่ส่วนเท่าๆกันนะคะ หลังจากนั้นตะกร้าพลาสติกตาห่างนะคะประมาณหนึ่งตารางนิ้วนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางก็สิบแปดนิ้วนะคะเตรียมตะกร้าพลาสติก นะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะนำฟางข้าวที่เราแช่น้ำให้อิ่มนะคะมีความชื้นในวัสดุเพาะ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะประมาณ หนึ่งนิ้ว นะคะ สูงจากก้นตะกร้า มาหนึ่งนิ้วนะคะแล้วก็ตามด้วยอาหารเสริม นะคะอันนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะแล้วเรานำมาหั่น ย่อยนะคะใส่ ประมาณสองกำมือนะคะให้ทั่วตะกร้า เพื่อเพิ่มผลผลิต นะคะ จากนั้นอ่ะนี่คือชั้นที่หนึ่งแล้วเราก็ เอาหัวเชื้อเห็ดฟางนะคะที่เราแบ่งไว้นะคะ โรยรอบตะกร้านะคะ พยายามให้ชิดขอบตะกร้า ตรงกลางไม่ต้องใส่นะคะเพราะว่าเห็ดฟางเนี่ยตรงกลางจะไม่ค่อยออกดอก นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นให้ชิดขอบตะกร้านะคะตามช่อง ตะกร้านะคะ ให้ทั่วตะกร้า อ่านี่คือเสร็จ ชั้นที่หนึ่งแล้วนะคะต่อไปเราก็จะทำชั้นที่สอง ก็เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปทำชั้นที่สาม อ่าชั้นที่สามเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนชั้นที่สี่ชั้นสุดท้ายนะคะแล้วก็จะเอาใส่ ให้เต็มตะกร้าเลย กดให้แน่นพอประมาณนะคะ สุดท้ายนะคะชั้นที่สี่ชั้นสุดท้ายแล้วเราก็จะเอา อาหารเสริมต้นกล้วย ที่หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ โรยให้ทั่วเลย จากนั้นเชื้อเห็ดฟางนะคะชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามเราจะใส่เฉพาะด้านข้างนะคะส่วนชั้นที่สี่เราก็จะโรยให้ทั่วเลย ทั้งตะกร้าเลยนะคะ เพื่อเราต้องการให้เห็ดฟางเนี่ยออกทั้งข้างๆแล้วก็ข้างบนค่ะ แล้วก็เอาฟาง คลุมนิดหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับขั้นตอนการทำ เพาะเห็ดฟางตะกร้าแต่ถ้าเราเอาทิ้งไว้แบบนี้นะคะเห็ดก็จะไม่เกิดดอกเพราะอะไรเพราะว่าความชื้นก็ไม่มีอุณหภูมิก็ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องนำไปรดน้ำนะคะเพื่อให้มีความชื้นในวัสดุเพาะน้ำที่ใช้รดนะคะก็จะเป็นน้ำที่สะอาด ปราศจากสารเคมีแล้วก็คลอรินนะคะเดี๋ยวเราไปรดน้ำกันนะคะ หลังจากที่เรารดน้ำเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำตะกร้าเห็ดฟางที่เรารดน้ำเสร็จแล้วไปวางไว้บนพื้นดินหรือพื้นซีเมนต์ก็ได้นะคะแล้วก็หาผ้าพลาสติกใสๆนะคะคลุมทับไว้เพราะว่าเห็ดฟางเนี่ยเขาไม่ต้องการออกซิเจนไม่ต้องการ แสงนะคะก็คือคลุมให้สนิทเลยนะคะจากนั้นเราก็จะมีใช้ผ้าพลาสติกสีดำหรือใช้สแลนสีดำคลุมทับอีกทีหนึ่งปิดไว้นะคะสี่วัน เรียกว่าเป็นการบ่มเส้นใยเห็ดนะคะ อุณหภูมิในระหว่างนะคะสี่วันนี้ควรจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศานะคะเส้นใยก็จะเริ่มเจริญเติบโตนะคะความชื้นสัมผัสภายในสุ่มไก่หรือกระโจมนะคะก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหลังจากที่ครบเวลานะคะสี่วันแล้วนะคะวันที่ห้าตอนเช้าเราก็มาเปิดดูว่ามีเส้นใยเกิดขึ้นไหมถ้ามีเส้นใยสีขาวเกิดขึ้นอ่ะเราก็เปิดระบายอากาศทิ้งไว้ห้านาทีจากนั้นเราก็คลุมไว้เหมือนเดิมนะคะไม่ต้องปิดให้สนิทนะคะ พอครบหกวันนะคะเราก็มาเปิดดูว่ามีตุ่มเห็ดเกิดขึ้นไหมนะคะตะกร้าใบแรกนะคะก็ครบหกวันพอดีเลยในเรื่องของ อ่า ดอกเห็ดนะคะเริ่มสร้างตุ่มดอกเล็กๆนะคะหกวันนะตะกร้าใบที่สองนะคะอันนี้ได้อายุได้แปดวันนะคะในการเพาะเห็ดฟางนะคะก็ประมาณแปดถึงเก้าวันหรือสิบวันเราก็สามารถ อ่าได้ทานเห็ดฟางแล้วนะคะเพราะว่าอ่าอันนี้ก็คือจะ รวดเร็วนะคะไม่เหมือนกับเห็ดในถุงพลาสติกนะคะ หลังจากที่อ่าเห็ดออกดอกแล้วนะคะเราก็ทำการเก็บเลือกดอกที่สมบูรณ์นะคะที่ดอกอ่าถ้าท่านใดชอบบานนะก็เก็บบานท่านใดชอบตูมนะคะหลังจากที่เราเก็บเสร็จแล้วนะคะเราก็จะคลุมไว้เหมือนเดิมนะคะพอวันที่สองเราก็เก็บอีกนะคะพอวันที่สามเราก็เก็บอีกประมาณสามวันนะคะเห็ดก็จะเริ่มอ่าหมดแล้วนะคะหลังจากนั้นเราก็เอาไว้คลุมไว้เหมือนเดิมถ้าท่านใดนะคะสังเกตว่ามีตุ่มเห็ดเล็กๆเกิดขึ้นอีกนะคะคลุมไว้เหมือนเดิมนะคะอีกห้าวันเห็ดก็จะออกมาอีกรอบสอง นะคะนี่คือการดูแลรักษานะคะก็ประมาณยี่สิบวันเห็ดก็จะหมดแล้วเห็ดฟางนะคะอันนี้แบบง่ายๆนะคะการเพาะเห็ดฟางนะคะสามารถเพาะได้นะคะทุกที่นะคะเคลื่อนย้ายไปได้นะคะ ง่ายๆนะคะ สำหรับท่านใดนะคะสนใจนะคะขอเชิญชวนนะคะอ่ามาเข้ามา รับ องค์ความรู้ในเรื่องของการเพาะเห็ดฟางในตะกร้าที่งานศึกษาและการปลูกพืชศูนย์ศึกษาการพัฒนาของเราได้นะคะได้ได้ในเวลาราชการนะคะจันทร์ถึงศุกร์ ยินดีต้อนรับนะคะสวัสดีค่ะ